สวัสดีครับมาตามต่อกันอีกคลิปนะครับคลิปนี้เป็นใต้ท้องของโลเบตสามเพลาสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ ช่วงล่างนะครับสามเพลาเสื้อเพลาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเสื้อเพลาสี่เหลี่ยมสวมอัดลูกปืนนะครับที่ดุมล้อนะครับ ดุมล้อจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับลูกปืน สวมอัดลูกปืนด้านในนะครับแกนล้อจะเป็นเหล็กชุบแข็งขนาดห้ามิลนะครับน็อตล้อจะขยายเป็นน็อต เอ็ม ห้า นะครับขันด้วยบล็อกเบอร์แปดนะครับบล็อกก็จะแถมไปให้ลูกค้านะครับลูกค้าสามารถใช้บล็อกตัวนี้ขันน็อตล้อออกได้เลยนะครับปกติทั่วไปเพลา สำเร็จรูปก็จะเป็นน็อตสี่มิลลิเมตรนะครับมาตรฐานที่เขาใช้กันสี่มิลของผมขยายเป็นห้ามิลลิเมตรชุบแข็งนะครับรองรับการบรรทุกหนักๆได้เลยนะครับช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมนะครับเป็นสแลกรัดเพลานะครับแล้วก็น็อตล็อกกันคายนะครับมีแหวนสปริงด้วยนะครับผมสแลกรัดเพลา ทุกเพลาเลยนะครับ แล้วก็จะมีจุดของสะดือแหนบตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางล็อกให้เพลาอยู่ในตำแหน่งนะครับไม่เลื่อนหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ ส่วนใต้ท้องของโรเบตนะครับก็จะเสริมคานครบทุกชิ้นนะครับ มีคานครบทุกชิ้นนะครับผม วางคานให้ครบทุกชิ้นนะครับตำแหน่งต่างๆนะครับผม ด้านท้ายที่เป็นท้ายลาดนะครับด้านล่างนะครับผมมีคานให้ครบนะครับคานด้านกลางนะครับ ครบนะครับเชื่อมเดินแนวทั้งหมดเต็มนะครับเชื่อมเต็มทั้งหมดแข็งแรงนะครับผม แข็งแรงทั้งหมดนะครับเชื่อมเดินแนวทั้งหมดฉากศูนย์องศานะครับทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม